Bundesliga มีโปรแกรมนัดที่ 26 ที่จะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้ระหว่างช่วงวันที่ 13 14 15 และ 16 มีนาคม 63 นี้นะครับ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่ พร้อมทั้งโปรแกรมถ่ายทอดสดไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี โปรแกรมนัดที่ 26 บุนเดสลีกาเรามาเริ่มกันที่นัด Friday Night หรือศุกร์ 13 กันก่อนเลยนะครับ โดยจะมีลงทำการแข่งขันกัน 1 คู่ เป็นการพบกันระหว่างทีมในกลุ่มหนีตกชั้นด้วยกันฟอร์ทูน่าดุเชดอฟจะเปิดบ้านพบกับพาเดอร์บอร์นทีมบ๊วยของตารางคะแนน โดยในคู่นี้จะคิกออฟในเวลา 2:30 น.หรือตี 2:30 สามารถรับชมผ่านทางช่อง Fox Sport ถัดมาจะเป็นโปรแกรมในวันเสาร์ที่ 14 มีนาคม มีลงเตะกันหลายคู่นะครับ เริ่มกันที่คู่ที่ลงสนามในเวลา 21:30 น.หรือ 3 ทุ่มครึ่ง ดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านพบกับชาลเก้ 04 คู่นี้สามารถรับชมผ่านทางช่อง Fox Sport และอีกหนึ่งช่องทาง PPTV HD ถัดมาจะเป็น RB Leipzig เปิดบ้านพบกับไฟบวก สามารถรับชมผ่านทางช่อง Fox Sport 2 Hoffenheim จะพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน โคโลนจะพบกับไมน์และคู่ที่ลงสนามในเวลาเที่ยงคืนครึ่งยูเนียนเบอร์ลินจะพบกับจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง Fox Sport มาดูโปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 15 กันต่อนะครับ คู่แรกจะเริ่มลงสนามในเวลา 21:30 น.หรือ 3 ทุ่มครึ่งไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านพบกับมินเช่นกัมบัก สามารถรับชมผ่านทางช่อง Fox Sport และอีกหนึ่งช่องทาง PPTV HD และคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันอาทิตย์จะลงเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงเอาส์บวกจะพบกับโวบวก Fox Sport ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ ปิดท้ายที่โปรแกรมนัด Monday Night วันจันทร์ที่ 16 มีลงเตะกัน 1 คู่นะครับไวเรอร์เบรเมนจะเปิดบ้านพบกับเลเวอร์คูเซนจะคิกออฟในเวลา 2:30 น.หรือตี 2:30 Fox Sport ถ่ายทอดสดคู่นี้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกานัดที่ 26 ของฤดูกาลที่จะลงเตะในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ